สวัสดีคนดูนะคะทั้งสี่ท่านนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ต้องมีรถครอบครัวราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ มาให้ชมนะคะเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเรา มาบอกตำแหน่งที่ตั้งก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ มาไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ โทรเข้ามา ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือว่ากดเข้าไปในแฟนเพจ Facebook กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เรามีปัก location ไว้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ มาตาม map เลยนะคะอ่ะ เริ่มเลยเนาะ สวัสดีคนดูทั้ง สิบสอง ท่านด้วยนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดอะไรพูดคุยกันผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เมนต์เข้ามาเลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับรถบ้านรถครอบครัวราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วนะคะ คันนี้เลยนะคะ Isuzu ไทยรุ่งนะคะ Adventure ปี สองพันห้า นะคะ ปี ศูนย์ห้า นะคะ คันนี้เครื่อง สามพัน นะคะ คุ้มมากเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังออปชั่นกันก่อนนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ Isuzu Adventure นะคะ เครื่องดีเซล สามพัน นะคะ รถปี ศูนย์ห้า นะคะ แต่ว่าสภาพนางฟ้ามาก ใครที่กำลังหารถไปเที่ยวนะคะ ที่เป็นรถครอบครัวแบบนี้นะคะ แนะนำคันนี้เลยราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ ถูกสุดในตลาด ในตลาดเนี่ยขาย สองแสน กว่า แต่วันนี้ตั๊กนะคะ เอามาเซลล์นะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกสุดในตลาดแล้วนะคะ อย่างที่แจ้งไปในตลาดขาย สองแสน กว่า ตั๊กไม่ขายค่ะ วันนี้มาเซลล์ก่อนปีใหม่ให้ลูกค้านะคะ แน่นอนแหละว่า มีคนชอบแน่นอนนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรถปี ศูนย์ห้า แบบนี้นะคะ ให้พี่ตากล้องซูมดูนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่เลยนะคะ โฉมหน้านะคะ เป็น Isuzu นะคะ คันนี้นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ รถปี ศูนย์ห้า ราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นเครื่องไฮเทครุ่นใหม่แล้วนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ อ่ะ ขับดีมากๆเลยคันนี้นะคะ เป็นรถขับสองนะคะ ขับง่ายลูกค้าไม่ต้องแบกชุดขับ <coughs> ไม่ต้องแบกชุดขับขับสี่นะคะเนาะคันนี้ขับสองนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวเลยดูสิอ่ะมาให้ดูด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ดูขอบยางตรงประตูสิโอ้โห ยังแน่นอยู่เลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ขอบยางประตูคือยังแน่นอยู่เลย ข้างล่างมีบันไดด้วยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้ใหม่มากๆเลย มาค่ะ เรื่อยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ว่าเอาไปใช้ในครอบครัวอย่างที่แจ้งนะคะ นั่งละนั่งได้ทั้งครอบครัว แล้วก็เป็นรถค่อนข้างที่จะลุยๆนะคะ นี่เลยโลโก้ไทยรุ่งนะคะ อะไหล่นะคะ ตรงนี้นะคะ มาจากอะไหล่แท้ๆเลย มาจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ออกแรงหน่อยนะคะ <laughs> นะคะอ่ะ โอ้จนกว่าจะได้ไปนะกล้ามขึ้นนะคะ ให้ดูด้านหลัง อ่าโช้คยังดีอยู่เลยนะคะ ด้านใน คันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า นะคะ แต่อยากจะบอกว่าเบาะด้านในคือ เป็นเบาะหนังด้วยยังไม่ยุบเลย ส่วนตรงนี้นะคะ เขาพับได้นะ โอ้ย ไม่มีแรง นะคะ เบาะตรงนี้สามารถพับได้นะคะ ข้างหลังใส่ของได้เนาะ ใครที่กำลังหารถราคาประหยัดประหยัดไปใช้ในครอบครัวนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี ศูนย์ห้า นะคะ อ่ะ โอ้ย อืม นะคะ กล้ามขึ้นกันพอดีนะคะ กว่าจะได้ไปเที่ยว อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของยางอะไหล่นะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย หนังตรงนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย การันตีเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆ ลูกค้าเดิมดูแลมาดีมากนะคะ เนาะ เดี๋ยวพาดูด้านในนะคะ ดูภายในรถกันนะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นสีเทาเนาะ ตรงมือจับเป็นลายไม้นะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ
คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะ
คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้ค่ะ ลูกค้าขาโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ รถปี ศูนย์ห้า นะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ ได้เกียร์ออโต้ขับสอง ได้รถเป็นรถครอบครัวด้วย SUV นะคะ ราคาประหยัดด้วย ถูกสุดในตลาดนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เซลล์ต้อนรับปีใหม่นะคะ เซลล์เลย บอกได้เลยนะคะ ข้างนอกลูกค้าหาเลย ไม่มีนะคะ แสนกว่าบาทแบบนี้นะคะ สภาพแบบนี้ สวยแบบนี้ไม่มีค่ะ อันนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยเนาะ ภายในก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ คอนโซลตรงนี้เป็นลายไม้นะคะ เกียร์ออโต้ด้วย ใช้งานได้ปกตินะคะ เพลงเพราะแอร์เย็นนะคะคันนี้ ข้างในก็ มีคอนโซลข้างหน้านะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เอาไปคุ้มมาก ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกสุดในตลาดแล้วได้รถครอบครัวนะคะ คิดดูนะคะว่า รถแค่ หนึ่งแสน กว่าบาทเนี่ย ปกติรถหัวเดี่ยวอะที่เราขายกันอยู่ก็ราคาประมาณนี้ แต่ว่า คันนี้ได้ในส่วนของเป็นรถบ้านด้วยนะคะ รถเจ็ดที่นั่ง รถเอ่อ เอส ยู วี ราคาเท่ากันเลย คันนี้จะไม่ดีกว่าเหรอคะลูกค้าคะ
อนุญาตจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่คะ
จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่นะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า นะคะ ไฟแนนซ์เนี่ยยังรับจัดอยู่นะคะ หรือว่าโทรเข้ามา หรือว่าทิ้งเบอร์หรือ ไอ ดี ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะรีบติดต่อกลับไปแจ้งรายละเอียดลูกค้านะคะ ลูกค้าขาเนาะ อ่ะ ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังหน่อย ด้านหลังหน่อย นะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าขาด้านในเนี่ยในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังนี่ก็คือยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไม่มีแบบว่ายุบอะไรเลย เป็นรถปี ศูนย์ห้า ที่การันตีได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะคะ บอกได้เลยว่าเอาไปก็คือคุ้ม
จัดเต็มได้ไหมคะ
มีเครดิตจัดเต็มได้ค่ะลูกค้าค่ะ รถครอบครัวราคาประหยัดแบบนี้คือน่าใช้มากๆเลย ใครที่กำลังหารถแบบราคาประหยัดประหยัดที่เอาไว้ใช้แบบ ก่อนปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ บอกได้เลยคันนี้นะคะ คันนี้เลย หรือว่าลูกค้าดูเป็นในส่วนของซื้อสดนะคะ ราคานี้เลยลูกค้ามาเอาไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Isuzu Adventure นะคะ
ถ้าเครดิตดีจัดเต็มได้ไหมคะ
คันนี้ ถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มได้ไหมได้ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามเล่ารายละเอียดให้ให้ให้ตักฟังนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่หาอยู่นะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้าเอาไปใช้งานต่อได้สบายๆนะคะ สำหรับ Isuzu ไทยรุ่งคันนี้นะคะ หลายๆคนกำลังหาอยู่แหละ วันนี้กฤษฎากู๊ดคาร์เอามาเซลล์นะคะ เอามาเซลล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ข้างนอกนะคะ ในตลาดลูกค้าหาได้เลย สองแสน สองแสน ขึ้นไปแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้ตั๊กเอามาเซลล์ให้ลูกค้าต้อนรับปีใหม่โปรโมชั่นดีๆนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ ลูกค้าลูกค้าตามหากันเยอะมากเลยนะ แล้วอันนี้คือเพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาแล้วยังไงก็คือเอามาไลฟ์ไลฟ์สดนะคะ ให้ให้ลูกค้าคนที่ตามหาเนี่ยที่ติดตามเราเนี่ยอ่ ได้ได้ได้มาดูนะคะเนาะเข้ามาดูรถได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่เอ่อรอบแถวแถวใกล้ๆเต็นท์เรานะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวบอกตำแหน่งอีกทีนึงนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดูรถนะคะ เต็นท์ของเรานะคะโชว์รูมโชว์รูมดีกว่า เพราะว่าของเราอ่ะมีรถเยอะมากเลย ห้าร้อย หกร้อย คันนะคะอ่ะโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้ามาไม่ถูกเนาะลูกค้าเข้าไปในแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มีปักหมุดไว้ให้นะคะ มาตาม location ได้เลยนะคะ มาติดต่อเซลล์ตักนะคะ อะไรนะคะ
ต่อรองราคาได้ไหมคะ
ต่อรองราคาได้ไหมคะ ต่อรองได้ค่ะ แต่ว่าลูกค้ามาคุยเอ่อเข้ามาดูรถก่อนนะคะ แล้วก็คุยเรื่องราคากันหน้างานได้เลยนะคะ เซลล์ตังไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะคะ <laughs> นะคะ เข้ามาดูรถกันได้นะคะอ่ะคันนี้เดี๋ยวทวนกันอีกรอบนึงนะคะ Isuzu นะคะ Isuzu Adventure ปี สองพันห้า นะคะ ปี ศูนย์ห้า นั่นเอง ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขับสองนะคะ ไม่ต้องแบบว่าแบกชุดขับสี่ให้เปลืองน้ำมันเลยคันนี้นะคะ เครื่องดีเซล สามพัน ขับง่าย เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครที่หาอยู่ก็รีบจัดเลยนะคะ หรือว่าทิ้งเบอร์หรือว่า ไอ ดี ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวตาขออนุญาตเข้าเข้ามาอ่านคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์หน่อยนะคะ
ฟรีดาวน์ได้ไหมคะ
ฟรีดาวน์ได้ไหมคะ ฟรีดาวน์ได้ค่ะลูกค้า ถ้าถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาได้ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งสอง สามพัน ติดต่อตั๊กโดยตรงเลยนะคะ ถ้าไม่มีเครดิตจัดได้เต็มไหมคะ ไม่มีเครดิตจัดได้เต็มไหมเหรอคะ คุณณดารินกิ่นแก้ว ถ้าไม่มีเครดิตเดี๋ยวตั๊กขอในส่วนของเงินดาวน์สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนาะอ่ะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะ คุณละลินจัดได้ค่ะลูกค้าค่ะเนาะอย่างที่แจ้งไปนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า นะคะ เป็นรถบ้าน เจ็ด ที่นั่งนะคะ ใครใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะเนาะสภาพพร้อมใช้งานราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ รีบจัดเลยราคาถูกสุดในตลาดแล้วนะคะอ่ะต่อรองราคาได้ไหมรถเต็มที่ได้เท่าไหร่ ต่อรองราคาได้ค่ะลูกค้าค่ะเข้ามาดูรถ เข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาดูรถแล้วก็คุยเรื่องราคากันที่หน้างานได้เลยเนาะร้านอยู่ที่ไหนครับ สวัสดีค่ะ คุณตรีวิทย์ ร้านอยู่ที่ถนนเส้นกาญจนาภิเษกเขตบางแคนะคะ อยู่ตรงวงแหวนเซ็นเตอร์นะคะ หรือว่าเข้าไปในแฟนเพจนะคะ ดูตรงข้างล่างนะคะ เรามีปักหมุด location ไว้ให้นะคะ มาตาม location ได้เลยนะคะ รถมีกี่ที่นั่งคะคุณวรรณชัย คันนี้มีเจ็ดที่นั่งค่ะ เป็นรถครอบครัวนะคะคันนี้ ลูกค้าอยากอสอบถามข้อมูลด้านใดนะคะ ลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลด้านใดนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พูดคุยกันผ่านทางไลฟ์สดได้เลยเนาะ คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาค้างไหมคะ
ต่อเลยต่อเลยไปจบ
โอเคนะคะ อ่า ใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่นะคะ คันนี้ฝากไว้เลยนะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ ซื้อสดก็เอาไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานนะคะ สภาพนางฟ้านะ รถปี ศูนย์ห้า แต่ว่าสภาพขนาดนี้ก็คือว่า สุดยอดมากเลย ถูกสุดในตลาดนะคะ เนาะ ก็ รอคอมเมนต์ <laughs> นะคะ อ่ะ ถ้าไม่มีเครดิตจัดได้เต็มไหมคะ ไม่มีเครดิตจัดได้ค่ะ ลูกค้าค่ะ
อันนี้เป็นวิดีโอแล้ว
อ่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Isuzu Adventure ปี ศูนย์ห้า นะคะ ใครที่กำลังหาอยู่หารถครอบครัวราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ ราคาประหยัดเอาไว้ใช้ก่อนปีใหม่นี้นะคะ แนะนำเลยฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Adventure นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เนาะ ก็สำหรับวันนี้เราก็พามาชมรถ ครอบครัวราคาประหยัดพอสมควรแล้วนะคะ เราก็ จะฝากนะคะ ช่วงเย็นนะคะ จะมีพี่ๆเซลล์ท่านไหนนะคะ มาไลฟ์ให้ชมนะคะ หรือว่าเอารถคันใหม่ๆเนี่ยมาไลฟ์ให้ชมก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะเนาะฝากช่องทางการติดต่อของกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะเนาะเรามีทั้งแฟนเพจ Facebook นะคะ TikTok นะคะ ตอนนี้ TikTok กำลังมาแรงมากเลยนะคะ ลูกค้าเข้าไปชมและกดติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้นะคะเนาะเผื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะคะ เวลาที่เราเอารถใหม่มาหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็จะเอามาเอ่อ มา มาลงนะคะเนาะทีนี้นะคะวันนี้ก็มาพอสมควรแล้วนะคะ เอารถราคาประหยัดประหยัดมาให้ชมนะคะ ส่วนช่วงเย็นเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะคะว่าพี่ๆเซลล์ท่านไหนจะมาไลฟ์นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ตั๊กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ